สวัสดีครับ ผมต้นเพชรยนต์นะครับ วันนี้อยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาสองเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้เรามาทำการรีวิวรถครอบครัวอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คันนี้เป็นสีดำนะครับ Fortuner นะครับ เป็นตัวรุ่นท็อปเลยนะครับ สองจุดแปด Sigma โฟร์ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยงามเดิมๆทั้งคันเลยนะฮะ รายละเอียดก็เดิมๆทุกจุดเลย นี่นะครับ Toyota Fortuner สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบหก การใช้งานเพียงแค่ เก้าหมื่นสามพัน กิโลเองนะครับ รถปี สองพันสิบหก แล้วก็ได้ตัวท็อปด้วย ได้สีดำด้วยนะครับ รายละเอียดรถเดิมๆนะฮะ คันนี้เป็นโมเดลปี สองพันสิบหก นะฮะ ราคาพิเศษนะครับ คันนี้เพียงแค่ หนึ่งล้านกับอีก ห้าหมื่น บาทถ้วนๆนะครับ หนึ่งล้านกับอีก ห้าหมื่น เท่านั้น สำหรับการใช้งานเพียง เก้าหมื่นสามพัน กิโลนะครับ Toyota Fortuner ก็เป็นรถที่ได้รับความนิยมตลอดกาลสำหรับตัว พี พี วี เจ็ด ที่นั่งนะครับผม คันนี้ก็เป็นตัวท็อปนะครับ สองจุดแปด Sigma โฟร์ ปี สิบหก มาพร้อมชุดโคมไฟนะฮะ โปรเจคเตอร์นะ มีไฟ แอล อี ดี ที่เป็น Daytime ให้ด้วยนะครับ มาพร้อมไฟสปอตไลท์ แล้วก็มีตัวกรอบโครเมียมนะครับ ทะเบียนนี้นะครับ ห้ากไก่ชช้าง แปดเจ็ดสามสี่ คันนี้ยังว่างยังไม่ติดจองนะครับ ราคาพิเศษ หนึ่งล้านกับอีก ห้าหมื่น เท่านั้น ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อย คันนี้ใช้งานเพียงแค่ เก้าหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ เดี๋ยวเราเช็ครายละเอียดและทำความสะอาดให้ใหม่นะฮะ คันนี้ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สาขาสองนะฮะ เสรีไทย เก้าสิบห้า สำหรับบริษัทเพชรยนต์มีทั้งหมด สอง สาขา อยู่ที่มีนบุรีนะครับ เสรีไทย เก้าสิบห้า และก็สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด ฝั่งตรงข้ามกันนี่เองนะครับ คันนี้มารีวิวรถครอบครัวที่น่าสนใจคันหนึ่งให้ดูกันนะสำหรับ Toyota Fortuner นะครับ สวยงามจริงๆ คันนี้ สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับ เป็นตัวท็อปเลยครับ เคลื่อนสี่ล้อเป็นโฟร์ไฟฟ้าด้วย แล้วก็ด้านหลังก็มาพร้อมนะฮะ กล้องมองหลังนะครับ แล้วก็ประตูไฟฟ้าด้านหลังนะครับ สามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้นะครับสำหรับด้านหลังนะฮะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner เขาอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับประตูไฟฟ้า นี่นะครับ ประตูไฟฟ้าก็ทำงานปกติเลยนะฮะ ตัวเบาะด้านในนะฮะ ก็เป็นเบาะสีออกน้ำตาล น้ำตาลส้มๆหน่อยนะครับผมนี่ฮะ ออกสีเหลืองๆนิดๆ น้ำตาลเหลือบเหลืองนะฮะ สวยงาม แล้วก็เบาะแถวที่สามก็สามารถพับเก็บแขวนด้านข้างได้ นี่นะฮะ รายละเอียดตัวพรมต่างๆ ยังสวยสดงดงามนะฮะ มีที่ปิดในเรื่องของเหล็กให้ด้วยนะฮะ ตรงนี้นะเดิมๆ พอเราไม่ใช้ก็ปิดไว้นะฮะ เพื่อความ สะดวกสบายแล้วความเรียบร้อยนะครับ นะฮะด้านในก็เดิมๆเลยเบาะเดิมๆนะฮะเพดานเดิมๆเบาะเดิมๆคู่ตัวกับรถมาเลยนะฮะ เบาะไม่มีฉีกขาดไม่มีริ้วรอย นะครับรายละเอียดรถเดิมๆเดี๋ยวคันนี้ต้องบอกว่าเราต้องทำการขัดสีฉวีวรรณให้ใหม่นะฮะขัดเคลือบสีให้อีกรอบหนึ่ง ทำสปาคลีนทั้งภายในภายนอกให้อีกรอบหนึ่ง นะฮะ รายละเอียดสวยงามจริงๆคันนี้ก็มารีวิวให้กับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวสภาพดีๆเดิมๆนะฮะเอาไว้ใช้งานสักหนึ่งคันคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ ปี สิบหก คันนี้ยังว่างยังไม่มีเจ้าของ นะฮะรายละเอียดรถก็เดิมๆเลย ตัวเบาะนะฮะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับแอร์แบ็กทั้งหมดเจ็ดจุดนะครับแล้วก็ตัวเบาะนี่ก็เป็นเบาะทรงสปอร์ต เป็นเบาะหนังเดิมๆเลยนะฮะเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทาง นะฮะนี่ครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับการใช้งานอย่างที่ผมแจ้งไป นะอยู่ เก้าหมื่นสามพัน กิโล เก้าหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรกับการใช้งานของคันนี้รถปี สิบหก นะครับตัว ตรงคอนโซลเกียร์ก็สวยงาม นะฮะหัวเกียร์ต่างๆครบสมบูรณ์ แอร์ออโต้นะครับเป็นโฟร์ไฟฟ้าสามารถปรับได้สอง High สี่ High แล้วก็สี่ Low ได้นะครับ Navigator นำทางมีครบให้เลยนะครับกล้องมองหลังนะฮะกล้องมองหลัง Navigator นำทางนะฮะ รายละเอียดคอนโซลด้านหน้าก็เดิมๆคู่ตัวเลย นะฮะรถสวยน่าใช้งานจริงๆคันนี้นะฮะใช้งานน้อยแล้วก็รถเดิมๆนะฮะรถเดิมๆ พร้อมใช้เลยนะฮะคันนี้สวยงามจริงๆสำหรับ Fortuner สองจุดแปด นะฮะ ใครสนใจก็ ทักทายมาที่ผมได้เลยโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ สองจุดแปด Sigma โฟร์ ปี สิบหก ขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับผมใช้งานเพียง เก้าหมื่นสามพัน กว่าโล นะครับในราคาพิเศษหนึ่งล้านกับอีก ห้าหมื่น เท่านั้นเอง นะฮะหนึ่งล้านกับอีก ห้าหมื่น บาทนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามเดิมๆเลยนะฮะคอนโซลด้านหน้า นะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังก็จะมีตัวชาร์จ ไฟนะฮะโทรศัพท์นะฮะตัว power outlet แล้วก็สามารถเชื่อมต่อนะฮะ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์เทียบเท่าไฟบ้านเลย นะก็ชาร์จโน้ตบุ๊ก iPad ได้นะครับหรือชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ใช้ปลั๊กเสียบได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามเดิมๆนะครับลูกค้า ใครสนใจนะฮะติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก คันนี้ก็เป็นรถที่น่าใช้งานอีกคันหนึ่งนะฮะ ก็เราก็รีวิวกันแบบสดๆเดิมๆนะให้ลูกค้าเห็นรายละเอียดว่ารถที่เรานำมาเสนอให้ลูกค้านะครับ เป็นรถที่ใช้งานเดิมๆไม่มีย้อมแมวนะฮะรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับเป็นรถเดิมๆที่ใช้งานเดิมๆตามสภาพเลยนะฮะเราก็มีการ built-in ให้ใหม่นะฮะปรับภายในภายนอกให้สวยขัดเงาเคลือบสีปรับคลีนความสะอาดให้หมดทั้งตัวห้องเครื่องห้องผู้โดยสารให้รถ ใหม่นะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ รายละเอียดทุกอย่างเดิมๆนะฮะไม่ต้องกังวลนะครับรถที่บริษัทเพชรยนต์เราจำหน่ายรถคัดเกรด เอ คุณภาพเปิดบริการมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะฮะแล้วก็มีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้าด้วยด้วยรถสไลด์ออนจากทางบริษัทเพชรยนต์นะฮะ สามารถใช้บริการได้นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่อยากให้ลูกค้านะฮะได้ลองเข้ามาชม หรือว่าใครที่กำลังมองหาอยู่กลัวไม่ทันคันนี้ยังไงก็สามารถโอนจองล็อกรถคันนี้ไว้ได้นะครับเปิดศักราชใหม่ปี หกสี่ นี้ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองรวยรวยเฮงเฮงกันทุกคนนะครับผม นะฮะตัวคอนโซลด้านหน้าก็เป็น cool box ด้วยตรงนี้นะฮะก็สามารถเอาเครื่องดื่มต่างๆมาใส่ไว้ได้ มีช่องระบายอากาศที่เป็นคอนโซลแอร์ก็ทำให้เครื่องดื่มเครื่องดื่มนั้นนะเย็นนะฮะทานอร่อยขึ้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็พวงมาลัยก็สามารถปรับทดเกียร์ เป็น paddle shift ได้นะครับปรับบวกปรับลบได้นะครับเป็น paddle shift บวกลบได้ สวยงามเดิมๆเลยคันนี้นะฮะ คันนี้ก็เป็นที่วางแก้วนะฮะ นี่นะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งกับราคาหนึ่งล้านอีกห้าหมื่นบาทสำหรับ Toyota Fortuner สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบหก ตัวท็อปคันนี้ นะฮะสภาพเดิมๆสีดำพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยว นะเราจะมีการขัดเคลือบสีให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะทำความสะอาดให้ใหม่อีกรอบหนึ่งในส่วนของตัวยาง นี่นะฮะตัวยางมาดูตัวยางกันก่อนเป็นแม็กเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานนะครับคันนี้แม็กขอบสิบแปดหน้ายาง สองหกห้าทับหกศูนย์ นะ อาร์ สิบแปด นะครับผม สวยงามเดิมๆนะฮะลูกค้า ตัวดอกยางก็ลึกๆเลยเหลือๆใช้งานได้ยาวนะครับคันนี้ตัวดอกยางนะฮะ ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะฮะ สนใจเข้ามาดูรถสามารถ add ไลน์ขอ location หรือโอนจองล็อกรถคันนี้ไว้ได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะ ขอ add ไลน์ได้เลยเราส่งข้อมูลบัญชีบริษัทโอนจองล็อกรถนะครับเพื่อว่าลูกค้าเนี่ยมาดูรถจะได้ไม่พลาดโอกาสบางท่านมาไกลจากต่างจังหวัดนะไม่จองไว้มาทีนึงรถไม่อยู่แล้วก็มีนะฮะก็พลาดโอกาส เราต้องให้เครดิตลูกค้าที่โอนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสำหรับคันนี้ก็ได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะฮะเป็นยางปี สองพันยี่สิบ สี่เส้นเลยลูกค้าได้ไปก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะฮะคุ้มไม่ต้องไปเปลี่ยนยาง ได้ยางใหม่สี่เส้นด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดของความเดิมของเครื่องยนต์กันนะครับมาดูกันเลยครับ เอาละครับมาดูความสดความเดิมของเครื่องยนต์คันนี้กันนะฮะต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์นี้เดิมๆเลยนะเราไล่กันตั้งแต่ตัวคานหน้าหม้อน้ำเลยนะฮะตัวคานหน้าหม้อน้ำเดิมๆหัวน็อตเดิมๆนะจากโรงงานมาร์กสีโรงงานยังอยู่เลย นะเครื่องสะอาดฝาเครื่องไม่มีการถอดหม้อพักต่างๆยังขาวใสสะอาด นะตัวแบตเตอรี่ใช้งานได้ดีปกติแก้มซ้ายแก้มขวาด้านหน้าเดิมๆนะตัวเพจเดิมๆนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีการถอดไม่มีรอยบิ่นนะไม่มีรอยประแจไขเลยนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับอยู่ในคันนี้นะฮะเจ้า Toyota Fortuner นะความสดความเดิมของคันนี้ในราคาสุดพิเศษนะครับหนึ่งล้านกับอีก ห้าหมื่น เท่านั้นนะฮะหนึ่งล้านกับอีก ห้าหมื่น สำหรับ Toyota Fortuner สองจุดแปด นะครับ Sigma โฟร์ ปี สิบหก ตัวท็อปนะใช้งานเพียงแค่ เก้าหมื่นสามพัน กิโล คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน ใครได้คันนี้ไปรับรองไม่ผิดหวังนะครับ สนใจคันนี้นะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะมีรถสวยๆ อัปเดตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากทางผมต้นเพชรยนต์นะครับ คันนี้ถ้าใครสนใจรีบนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน สวัสดีครับ